สวัสดีเพื่อนชาวเกม Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์ปั้นยังให้เก่งตัวละครเจ Dahlia ตัวละครตัวใหม่ฮะ ประจำ patch 3.8 นี้ ซึ่งบอกว่าเจ Dahlia ก็น่าสนใจมาก เพราะว่ามาเป็นละคร sup แล้วก็ buff ฮะเฉพาะทางของทีมสาย Break ไปเลยทำให้ทีมฮะ Break ของเราเนี่ยโหดขึ้นเก่งขึ้นแบบมากๆเลยฮะเรียกได้ว่าใครที่เป็น main ตัวละครสาย Break ทีมสาย Break เนี่ยคือพลาดไม่ได้สำหรับของเจ Dahlia เนาะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันแบบครบถ้วนฮะ skill mechanic พรสวรรค์ของตัวละคร Dahlia รวมถึงฮะแนวทางการเล่นการปั้นและการจัดทีมของตัวเจกันเนาะใส่ตัวของอาวุธ LC อะไรปั้น stat ฮะ relic ยังไง จะเก่งมากที่สุดฮะเช่นเคยเลยก่อนมาชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe และก็ไปชมมาเลยฮะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลย ผมพามาดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Dahlia กันเนาะตัวของเจเนี่ยก็จะมาเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟตัวของผาดเนี่ยจะเป็นผาดลบล้างฮะ แล้วก็จะเลยตัวละครตัวนี้ก็คือจะเน้นไปที่ปาร์ตี้ทีม Break เนาะเช่นเคยด้านขวามือตรงนี้เป็นค่า stat up มาแล้วที่เลเวล80 เนาะเลือดก็พันกว่า ATK 600 กว่าพลังป้องกัน 606 ฮะแล้วก็มีค่าโยยุอยู่ที่ 100 พลังงานเนี่ยราวๆ130 แล้วก็ speed ฮะ96 แล้วก็เช่นเคยเลยของเลื่อนขั้นของอัพวัสดุ test ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยสามารถไปฟาร์มรอกันในเกมได้แล้วทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูที่ skill mechanic ของตัวละครเจ Dahlia กันเนาะบอกแล้วว่าเข้าใจง่ายไม่ยากเลยฮะเราจะไปกันแบบสั้นๆเนาะตัวของเจ Dahlia จุดเด่นเลยก็คือสามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยทำ super break ได้โดยที่ monster ยังไม่โดนเบรกอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยฮะแล้วก็ตัวของเจเนี่ยมีบ้านเพื่อนร่วมทีมที่เป็นสายเบรกเยอะมากฮะทั้งค่าเบรกเอฟเฟกต์ทำลายล้าง speed หรือมีการลด def มอนตัวของเจกันเนี่ยก็คือสามารถทำได้โดยเป็นตัว sup ที่โหดมาก debuff ที่โหดมากฮะทีนี้เรามาดูกันที่ mechanic การโจมตีปกติเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เราจะดูกันที่ skill ต่อสู้ฮะเมื่อกดใช้งาน skill แล้วจะเป็นการสร้างตัวของเขตแดนขึ้นมา เป็นเวลาประมาณ 3 turn เนาะซึ่งตรงนี้จะลดลงเรื่อยๆเมื่อถึง turn ของตัวเจ๊แกเองฮะแล้วก็จะมีการทำ damage กลุ่มใส่มอนหมู่ด้วยฮะทีนี้ความพิเศษเลยถ้าเกิดว่าเรามีตัวของเขตแดนอยู่นะฮะการลดเกราะของ monster เนี่ยเราตีใส่ทับเน็ต monster นะฮะเมื่อมีการลดลงไปเนี่ยมันจะสร้างเป็น damage super break ด้วย ซึ่งสามารถเกิด damage นี้ได้ฮะโดยที่ monster เนี่ยไม่จำเป็นต้องโดนเบรกคือปกติเนี่ย monster ต้องล้มไปก่อนหรือว่าโดนเบรกไปก่อน จึงจะสามารถฮะทำ super break ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นแล้ว แค่มี skill นี้อยู่ฮะก็สามารถทำ super break ได้เลยถือว่าค่อนข้างดีเลยฮะแล้วก็จะมี buff เสริมด้วยก็คือ buff ฮะเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนขึ้น 50% เราจะเบรกได้เยอะขึ้น break monster เนี่ยได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วย ถือว่าดีมากฮะ แล้วก็ถัดมาผมพามาดูกันที่พรสวรรค์ต่อเลย พรสวรรค์เนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้นะฮะตัวของ Dahlia จะมีการฟื้นฟูพลังงานให้ตัวเองด้วยทันที 35 หน่วยเท่ากับว่าเรากดท่าไม้ตายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นฮะ แล้วก็จะมีการมอบสถานะให้กับเพื่อนร่วมทีม 1 คน ที่มีชื่อว่าคู่เต้นรำฮะให้กับตัวละครที่เป็นคนเปิดการต่อสู้เนาะซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษเหมือนกันฮะหลังจากคู่เต้นรำของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ Dahlia เอง หรือว่าตัวละคร damage อีกตัวหนึ่งก็ตามฮะทำการโจมตี มันจะมีการสร้าง damage super break เพิ่มเติมอีก 1 ครั้งขึ้นมาด้วย โดยการคิดเนี่ยจะคิดตามค่าการลดเกราะของ monster เลย ยิ่งลดเยอะก็ยิ่งโดน damage แรงฮะเรียกได้ว่ามีการเสริม super break เพิ่มเติมมาอีก 1 ครั้งด้วย และถ้าเกิดว่าคู่เต้นรำของเราเนี่ยที่ไม่ใช่เจ Dahlia ฮะทำการโจมตีใส่ตัวของ monster เนี่ยเจ๊เก่งฮะจะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องด้วย ซึ่งเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูอยู่ที่ 5 ครั้งฮะแล้วก็สามารถติดเป็นตัวของ super break ได้อีกด้วยฮะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าการโจมตีของเนี่ยมันไปโดน monster ที่ล้มอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีการคิด damage super break เพิ่มเติมอีก 1 ครั้ง เรียกว่าตัวคูณเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตามค่าลดเกราะของ monster ด้วย มันก็จะโดน damage แรงเข้าไปอีกฮะ เรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ที่ช่วยเสริม damage ได้เพิ่มเติมอีกด้วยเนาะ แล้วก็ถัดไปนะฮะ เรามาดูกันที่ท่าไม้ตายกันบ้าง ท่าไม้ตายอันนี้ก็ดีเหมือนกัน ulti ของตัว Dahlia เนี่ยจะใช้ทำ damage โดน monster ทั้งสนามเลย แล้วก็มีการแปะจุดอ่อนธาตุฮะ ซึ่งการแปะจุดอ่อนเนี่ยสามารถแปะได้ทุกธาตุเลย ตามธาตุของเพื่อนร่วมทีมที่เป็นคู่เต้นรำของเราฮะ อย่างเช่นเป็นธาตุไฟก็จะแปะเป็นไฟ เป็นจินตภาพก็จะแปะเป็นจินตภาพอะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งสามารถแปะได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีการติด debuff ที่มอนด้วย debuff นี้เนี่ยอยู่เป็นเวลา 4 turn อยู่ค่อนข้างนานเลยฮะ แล้วก็ monster ที่ติด debuff เนี่ยจะมีการโดนลดป้องกันไปด้วย 18% ทำให้ monster ก็โดน damage แรงขึ้นเข้าไปอีกเนาะ ทีนี้ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพามาดูที่สกิล test กันบ้าง ก็บอกแล้วว่า test เนี่ยมีส่วนช่วยเรื่องของการ buff ทำให้ได้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะเริ่มดูกันที่ตามภาพเลยตัว test อันแรกฮะเมื่อเข้าการต่อสู้นะฮะจะมีการ buff ค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างทั้งทีมเลย 24% ของเอฟเฟกต์ทำลายล้างตัวของ Dahlia บวกอีก 50% ฮะเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเรามีค่า break effect เนี่ยเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่ง buff ได้เยอะขึ้นมากทันด้วย ใครที่มีฮักสัก 200 200 กว่าเนี่ยบวก50ฮะผมคิดว่าน่าจะแจก buff ได้สัก 100 ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดอยู่ที่ 1 turn แต่ว่าเราสามารถเกิดซ้ำได้อีก 1 ครั้งฮะ เมื่อตัวของ Dahlia ได้รับการรักษาหรือว่าได้โล่จากเพื่อน ก็จะเกิดขึ้นอีก 3 turn ด้วย ถือว่าค่อนข้างดีเลยฮะ ทีนี้ถัดไปอันที่2ฮะ เมื่อตัวของ Dahlia ใช้การโจมตีต่อเนื่องเนาะ มันจะมีการช่วย gen แต้ม skill 1 แต้มด้วยค่อนข้างดีนะฮะเพราะตรีเบรกเนี่ยก็ ใช้แต้ม skill กันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำงานทุกๆการโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้ง เราจะได้อยู่ที่ 1 แต้ม skill เนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไป trait อันสุดท้ายฮะ เมื่อมีการเพิ่มการแปะจุดอ่อนให้กับตัวศัตรู speed ของคนแปะเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 2 turn ฮะ เรียกได้ว่าโหดมากๆเพิ่มค่อนข้างเยอะเลย และหากว่าตัวละครที่แปะจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยเป็นตัวละครธาตุไฟฮะ การโจมตีที่แปะจุดอ่อนเนี่ยมันจะมีการลด toughness ของเกราะไฟเพิ่มขึ้นด้วย 20 หน่วยหลังจากการโจมตีจบลงเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดนมอนทุกตัวที่โดนแปะนะฮะ ถือว่าค่อนข้างดีมากช่วยเบรกได้เพิ่มเติมเนาะ แต่ว่าต้องเป็นตัวละครธาตุไฟนะฮะ รวมถึงจะมีการฟื้นฟูพลังงานให้ด้วย 10% ของค่าสูงสุดฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะไม่เกิน 50% เนาะ ถือว่าช่วย gen ulti ได้อีกด้วยค่อนข้างดีเลยฮะ ในส่วนของ trait ใหญ่เป็นประมาณนี้ trait ย่อยเนี่ยกระบอกความเร็ว เอฟเฟกต์ทำลายล้าง แล้วก็การต้านทานเพิ่มขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ skill เทคนิคกันบ้าง เทคนิคก็ใช้งานง่ายมากเมื่อกดใช้งานแล้วจะมีการสร้างพื้นที่พิเศษฮะเป็นเวลา 20 วินาทีศัตรูในโซนนี้เนี่ยจะไม่โจมตีใส่เราก่อนเนาะเมื่อเราฮะเข้าสู่การต่อสู้จะมีการสร้างตัวของเขตแดนที่ skill ต่อสู้ทันทีเลย รวมไปถึงฮะจะมีการสร้าง damage super break หรือว่าสุดยอดทำลายล้างด้วยแก่สู่เป้าหมายนั่นเองเนาะ ในส่วนความสามารถของเจ Dahlia ก็จะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่ามี buff ให้ตี้เบรกเยอะมาก ทั้ง buff speed gen แต้ม buff เอฟเฟกต์ทำลายล้างได้ เพิ่มทางด้านของประสิทธิภาพทำลายล้างได้อีกด้วย แล้วก็ทำให้เบรกเนี่ยทำ super break ได้โดยที่ monster ยังไม่ล้ม คือเรียกได้ว่าโหดมากแล้วก็ buff เยอะมาก เรียกได้ว่าใคร main ตี้สายเบรกตัวละครตัวนี้พลาดไม่ได้นะฮะสำหรับในส่วนต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูกันที่กลุ่มดาวของตัวละคร Dahlia กัน ว่ากลุ่มดาวไหนน่าสนใจกลุ่มดาวไหนทำอะไรได้ เริ่มมาดูกันที่ตามภาพเลยอยู่ที่ E1 เนาะในส่วน E1 นะฮะจะมีการ buff เพิ่มตัวคูณ super break ของพรสวรรค์เพิ่มขึ้น ที่เราเนี่ยมอบให้กับคู่เต้นรำตอนนี้ฮะสามารถให้กับทั้งปาร์ตี้ได้แล้ว รวมไปถึงฮะคนที่เป็นคู่เต้นรำเนี่ยก็จะได้บวกเพิ่มเข้าไปอีก 40% ทำให้การทำ super break ของทั้งทีมเราเนี่ยจะแรงมากยิ่งขึ้นด้วย รวมไปถึงฮะจะมีการโจมตีลดเกราะเพิ่มขึ้น 25% ฮะของค่าเกราะสูงสุด monster ทำให้เราสามารถ break monster ได้ไวขึ้นแบบมากๆเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมี cap ด้วยศัตรู1ตัวเนี่ยสามารถติดได้แค่ 1 ครั้ง ถ้าเกิดว่า monster ตายตัวใหม่เข้ามา ก็ติดได้ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ E1 ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันฮะ ถัดไปที่ E2 ฮะ เมื่อตัวของ Dahlia อยู่บนสนามเนี่ย มันจะมีการลดป้องกันธาตุทุกประเภทเลย ของตัวศัตรูลง 20% ด้วย เราก็จะแรงมากยิ่งขึ้นฮะ แล้วก็เมื่อมอนฮะทำการเข้าสู่การต่อสู้ ก็จะมีการแปะสถานะจากท่าไม่ตาย ที่มีการลดป้องกัน 18% เนี่ย ก็จะแปะทันทีเลยเป็นเวลา 3 turn โดยที่เราเนี่ยยังไม่ต้องกด ulti ก็ได้ ถือว่าดีมากๆเนาะ ถัดไป E3 ฮะ เลเวล skill ulti บวก 2 การโจมตีปกติบวก 1 แล้วก็ E4 ฮะจะเพิ่มจำนวน damage ที่เกิดจากการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้ง จากปกติ 5 ครั้งเนี่ยบวกอีก 5 ก็เป็น 10 ครั้ง แล้วแต่ละครั้งเนี่ยมันติดเป็นตัวของ super break ได้ด้วย ก็คือเพิ่ม damage ได้พอสมควรเหมือนกันฮะ และการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ที่เป้าหมายได้รับขึ้น 12% เป็นเวลา 2 turn ด้วยเท่ากับว่าเตอร์เนี่ยจะโดน debuff เข้าไปเยอะมากๆเนาะ ถัดไป E5 ฮะเลเวล skill ต่อสู้บวก 2 พรสวรรค์ก็บวก 2 แล้วก็จบกันที่ E6 อันนี้ก็โหดมากๆเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างของคู่เต้นรำเนี่ย 150% ถือว่าเยอะมากๆฮะ แล้วก็เมื่อเราฮะมีการใช้การโจมตีต่อเนื่องเนี่ย จะมีการเร่ง action ของคู่เต้นรำเราด้วย ซึ่งเราน่าจะโจมตีต่อเนื่องที่ค่อนข้างบ่อยทำให้เราเร่ง action ได้เรื่อยๆ เรียกว่าเป็นการ buff ตัว damage ที่ดีมากฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาวทั้งหมดแล้วของตัวของเจ Dahlia ฮะ กลุ่มนั้นน่าสนใจก็เหมือนเดิมเลย E1 E2 ฮะ เพราะว่ามันยังไปไม่ได้ลึกมาก แล้วก็เป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างดีด้วย ใครอวยใครชอบในตี้เบรกเนี่ย E1 E2 คิดว่าน่าจะช่วยได้แบบเยอะมากๆแล้ว หรือใครที่เล่นแค่ E0 เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วก็จำเป็นมากๆในปาร์ตี้เบรกแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะก่อนจะไปชมแนวทางการปั้นกัน เราจะมาคุยถึงจุดเด่นตัวละครแล้วก็แนวทางการเล่นสักเล็กน้อยแล้วกันฮะแน่นอนเลยจุดเด่นฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มี buff แล้วก็ debuff ฮะแล้วก็ช่วยส่งเสริมในปาร์ตี้ทีมเบรกได้ดีมากๆอย่างเช่นฮะเรื่องของการ buff เนี่ย buff เยอะมาก มีการ buff เอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่งก็แจกได้ค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อน แล้วก็จะ break monster ได้ง่าย break monster ได้ไวขึ้น แถม damage ก็จะแรงขึ้นด้วย รวมไปถึงฮะจะมีการแปะจุดอ่อนอีกตามตัวละคร DPS ใครได้เป็นไฟก็แปะเป็นไฟ ใครได้จินตภาพก็แปะจินตภาพ แถมแปะได้ทั้งกลุ่มด้วย คือแปะได้โหดมากๆเนาะ ที่สำคัญเลยตัวของ test skill เนี่ยยังมี buff ค่าความเร็วด้วย buff speed ได้ มีการช่วยฟื้นฟูพลังงานด้วย ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นปาร์ตี้ธาตุไฟเนาะ รวมไปถึงช่วย gen แต้ม skill ได้อีก ยังไม่รวม debuff อีกฮะ ช่วยลดเกราะมอนได้ดีมาก รวมไปถึงฮะมี debuff ลดพลังป้องกัน 18% ทำให้เราฮะทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่เด็ดเลยของตัวละครตัวนี้ฮะทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยสามารถทำ damage super break ได้ โดยที่ monster เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องล้มลงไปฮะเรียกได้ว่าโหดมากทีมเบรกเนี่ยเราจะมีจุดอ่อนเนาะก็คือ เราต้องเบรกศัตรูให้ได้ก่อน เราจึงจะมี damage แต่ว่าพอมีเจ Dahlia เนี่ยเราสามารถทำ damage ได้เลยทันทีก่อนที่มอนจะล้ม พอมอนล้มไปแล้วเนี่ยเราก็ทำ damage ได้แรงมากๆรวมไปถึง monster ก็จะล้มไวด้วยถ้าเกิดมีตัวเจ Dahlia เนาะคือโหดมากๆแถม gameplay ผมมองว่าเล่นไม่ยากเลยฮะเราสามารถทำความเร็วของตัวเจเนี่ยให้เร็วไปเลย ช่วย gen แต้มได้ เอามาสแปมฮะท่า skill หรือว่าท่าต่างๆได้อีกด้วย เวลาเล่นก็เน้นเลี้ยงระยะเวลาของเขตแดนไปเรื่อยๆ เท่านี้คือจบแล้ว พอ ulti เต็มแล้วก็จ่าย ulti ช่วยเบรกหรือว่าช่วยยัด damage ทำ damage ได้เลย แล้วก็ไปเล่นที่ตัวละคร DPS ได้เลยฮะ ถ้าเกิดว่าแต้มไม่พอเราก็ให้ Dahlia ช่วย gen แต้มได้ คิดว่าเราจะเน้นที่ทำ speed ค่อนข้างเร็วๆ ไว้ช่วย gen แต้มเอาไว้อยู่แล้ว แถมพรสวรรค์เนี่ยก็มีช่วย gen แต้มอยู่แล้ว คิดว่าน่าจะได้ง่ายๆ ไม่ยากอยู่แล้ว ถ้าเกิดอยู่ในตี้ทีมเบรกเนาะ ก็คือไปได้หมดเลย จะเบรก Firefly ก็ได้ เบรกแรปมาเบรกบุญฮิว ผมมองว่าได้ใช้ง่ายครบทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวของเจ Dahlia กัน เริ่มมาดูกันที่ LC นะฮะ เราจะเลือกใช้งาน Light Cone อันไหนจะดีสุดจะเหมาะสุดฮะ แน่นอนประจำตัวเนี่ยจะเป็นอันที่ดีสุดแล้วก็เหมาะสุดฮะ ประจำตัวจะให้ค่า break effect เราค่อนข้างเยอะมากยิ่งเราเนี่ยมีค่าเบรกเยอะ damage จะแรง buff เพื่อนได้แรงด้วย อันนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะ ที่สำคัญมันจะมี buff ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยทำให้ damage ของ super break เนี่ยมันแรงมากยิ่งขึ้นฮะ รวมไปถึงมีช่วย gen แต้มอีก จากตัวของ LC พรสวรรค์อีกฮะทำให้แต้มในตี้เบรกเนี่ยเราเหลือมากเรียกว่า spam skill กันยับกันมันแน่นอนฮะพอแล้วเนี่ยแน่นอนดีสุดฮะจะเป็นร่างของประจำตัวเนาะถัดมาถ้าเกิดว่าใครไม่มีอันที่เป็น 5 ดาวเนี่ยใช้ประจำตัวของตัวทิงหยุนร่างใหม่ร่าง 5 ดาวได้เหมือนกันฮะมีการให้ค่าเบรกมีการแปะ debuff ด้วย หรือว่าอีกอันนึงอันนี้ดีมากใครที่มี LC ของน้องแมวเนี่ยอันนี้คือใช้งานได้หมดเลยฮะทำ speed ให้ถึงนิดนึง แล้วก็ LC อันนี้ช่วยแปะ debuff ลด def ได้ ถือว่าค่อนข้างดีมาก ใครที่มีก็สามารถใส่สามารถใช้งานได้เลย ส่วนใครฮะที่ไม่ได้มีอัน 5 ดาวที่เป็นตัวของ Limited เนาะสามารถใช้อัน 5 ดาวของฟรีจากร้านค้าซิมได้ หรือว่าเราเนี่ยจะใช้ LC หน้าลูก้าที่มีการลด def เนี่ยเอาไปขัด 5 ช่วยลด def เพิ่มเติมเสริม damage ได้ เพราะเราเนี่ยเน้นเป็นตัว sup อยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ ก็ได้เชียร์เป็นประมาณนี้เลย ใครเปิดประจำตัวใช้ประจำตัว ใครพอมี LC 5 ดาวอันอื่น ก็ใช้ได้ หรือว่าใช้เป็นของหน้าลูก้าไปเลย ก็ครบจบแล้วฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะ เรามาดูกันที่แนวทางการปั้น relic กันบ้าง เริ่มดูกันที่ relic set 4ชิ้นก่อนเลย 4 ชิ้นเนี่ยผมจะใช้ฮะใส่เป็นเซตเบรกอันใหม่อันล่าสุดไปเลย อันนี้น่าจะเหมาะสุดแล้วก็ดีสุดแล้วสำหรับเซตเบรกอันนี้ หรือว่าใครเนี่ยจะเอาไปใส่ฮะเป็น full sup sup ล้วน เน้น speed เน้นไวไปเลย ใส่เป็นเซต4ลมได้ไหม ก็สามารถใช้งานแล้วก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะใส่เป็นเซตยำฮะ2 speed 2 speed 2 speed 2ทำลายล้างอะไรแบบนี้ ก็คือสามารถใช้งานแล้วก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเชียร์สุดเลยจะให้ใส่เป็น 4 เซตเบรกอันนี้ไปเลยฮะ ในส่วนของประดับเนี่ยแน่นอนแนะนำว่าให้ใส่เป็นประดับเซตเบรกที่เป็นเซตเบรกไฟ อันนี้เชียร์ว่าใช้งานได้เลย ใครเล่นกับตี้ Firefly เนาะหรือว่าใครฮะจะเอาไปเล่นตี้อื่น หรือว่ามันไม่มีจริงใส่เซตเบรกอันเก่าก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน หรือใครฮะเน้นไวเน้นเป็น sup เนาะใส่สีล้มด้วย จะไปใส่วันแวกด้วย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันที่ออฟหลักกันบ้างฮะ ช่องเสื้อเนี่ยเราไม่ได้มีค่าไหนต้องทำเป็นพิเศษเนาะ เพราะฉะนั้นผมเชียร์ว่าเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนฮะ ใส่พวก HP ใส่พวก def ได้ ถ้าใครมองว่าตัวของเจ๊แล้วเนี่ยสามารถรอดได้อยู่แล้ว จะใส่เป็นค่า ATK เปอร์เซ็นต์เอา damage เสริมเพิ่มเติม ถามว่าได้ไหมก็สามารถใส่แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกัน คือเราเนี่ยจะไม่ได้เน้นค่า cri เนาะก็คือเน้นเอาชีวิตรอดก่อนเป็นอันดับแรกฮะถัดมาที่ช่องรองเท้าแน่นอนฮะต้องเป็นรองเท้า speed คือเราเน้นทำความเร็วให้มันเร็วๆไปเลย เชียร์ว่าใส่เป็นรองเท้า speed ไปเลยฮะลูกแก้วมันจะคล้ายๆกันเลยกับตัวของเสื้อฮะเชียร์ว่าใส่เป็น HP หรือใส่เป็น def เนี่ยเอาชีวิตรอดให้ตัวเองรอดให้ได้ก่อนฮะถ้าเกิดว่าใครเพียงพอแล้วรอดได้แล้วเนี่ยอาจจะลองใส่เป็นค่า ATK เปอร์เซ็นต์หรือว่าใส่เป็นโบนัสไฟเสริม damage เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันในส่วนของตรงนี้ฮะแล้วก็ช่องสร้อยแน่นอนฮะเราต้องใส่เป็น Break Effect ก็คือเพิ่มค่าทำลายล้าง เราได้ damage แรงด้วย แล้วก็จะได้ buff เพิ่มทีมเนี่ยได้เยอะด้วย ก็เชียร์ว่าเป็นสร้อยเบรกก็ได้ หรือใครจะเล่นเป็นสาย sup เน้นกด ulti ทีๆกด ulti บ่อยๆเนี่ยจะใช้เป็นสร้อย ER ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวจะเชียร์เป็นสร้อยเบรกเนาะ ก็จะเป็นตามไปเลย ช่องเสื้อเนี่ยเน้นเอาชีวิตรอด รองเท้า speed ลูกแก้วก็เน้นเอาชีวิตรอด เชือกก็เป็นทางด้านของตัวของเซตเบรกไปเลย ประมาณนี้ฮะ ทางด้านของค่า stat ที่แนะนำให้ทำฮะ ก็เชียร์ว่าหาค่า speed ก่อน เอาอัดเร็วๆไปเลยก็ได้ฮะ 134 อาจจะเป็นขั้นต่ำฮะ ส่วนใครไหวเนี่ยก็ 160 กว่า 160 บวกเนี่ย แล้วแต่เราจะ set up แล้วแต่เราจะทำไหวเลยฮะ สามารถทำได้เลย แล้วค่าเบรกเนี่ยผมเชื่อว่าตอนเล่นจริง รวม buff นู่นนั่นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 200 แน่นอน บางคนเนี่ยอาจจะดันไปได้ถึง 250 เลย เพราะว่าเล่นจริงเนี่ยเรามี buff จากเพื่อนร่วมทีมอีก buff ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นพวก HP พวก def พวกต้านทานต่างๆเนี่ยก็คือเน้นเอาตัวรอดไปแล้วฮะ เราเน้น speed กับค่าเบรกเยอะ ตัวละครตัวนี้เล่นได้ครบจบแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว แนวทางการจัดทีมของตัวละครเจ Dahlia กัน เริ่มดูกันที่ตำแหน่ง DPS ก่อนฮะ แน่นอนฮะตัวละคร damage เนี่ยเราจะเอาไปเล่นกับตัวละคร DPS สายเบรก เช่นตัวของ Firefly แรปป้าแล้วก็บูนฮิลผมมองว่าสามารถเล่นได้หมดเลย โดยเฉพาะตัวของ Firefly ฮะเพราะว่าเป็นตัวละครธาตุไฟเนาะธาตุไฟก็จะมีส่งเสริมจากตัวของเทสแกด้วย ก็คือเล่นเป็นตี้ mono ไฟไปเลยครบจบฮะ แต่ถามว่าเล่นตี้แรปป้าบูนฮิลได้ไหมก็เล่นได้เช่นเดียวกันเนาะตำแหน่ง DPS ก็จะเป็นประมาณนี้ ตำแหน่ง support เนี่ยก็แน่นอนฮะเป็น support ตี้เบรกทั้งหมดเลยตรงเจ Dahlia เองดีสุดอยู่แล้วลองลงมาก็หาเลยฮะอีกหนึ่งคน จะเป็น MC ก็ได้ ใครไม่มีจะเป็นลวนเหมยก็ได้ หรือว่าดีสุดฮะจะเป็นตัวของทิ้งหยุนร่างใหม่ร่าง 5 ดาว อันนี้ก็เป็น premium team เลยเนาะแล้วก็ตัวละครเอาชีวิตรอด พวกโล่พวกคิวเนี่ยแน่นอนว่าใช้มาตัวของ Lingsha ก็จะดีสุดในตีเบรกฮะหรือใครที่มีใช้เป็นลุงกาลาเกอร์ ก็คิดว่าน่าใช้งานได้ใช้งานไหวเหมือนกัน หรือใครที่ไม่ได้มี 2 คนนี้ก็ใช้เป็นตัวละครอื่นๆก็ได้ คือเน้นเอาชีวิตรอดถ้าเราเนี่ยไม่ตายคิดว่าสามารถเล่นได้แล้วฮะตีเบรก full team ก็จะเป็นตามไปเลย Firefly เจ Dahlia ทิ้งอยู่แล้วก็ Lingsha ใครที่มีครบจบเนี่ย patch หน้าเขา rerun มาให้ครบเลยทั้ง 4 ตัวละครนี้ด้วยเนาะก็จบกันมานะฮะสำหรับการไกด์ตัวละคร Dahlia ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ ผมมองว่าเจ๊กันเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากแล้วเก่งมากสำหรับในปาร์ตี้สาย Break เนาะทำให้ตี้เบรกของเราเนี่ยกลับมาเล่นได้เล่นเก่งเล่นโหดอีกหนึ่งครั้งเลยก็ว่าได้ เอาเป็นว่าใครที่เป็น main สาย Break เนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆพวกแรปป้าบูนฮิลโดยเฉพาะ Firefly ก็คือรอบนี้คือมาครบดีมากก็แนะนำมากเช่นเดียวกันฮะเพื่อนๆคิดยังไงกับตัวละครเจ Dahlia จะเปิดกันหรือเปล่าทำตี้ทำทีมเบรกอยู่ไหมฮะ ก็ลองมาคอมเมนต์มาบอกกันได้ทางด้านล่างคลิปนี้เลยฮะ แล้วก็เช่นเคยขอฝากสปอนเซอร์ Easycard ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะ ใครจะไปเติมรอตัวของเจ Dahlia patch หน้าก็ไปจัดตัวรอกันได้ ผ่านทางร้าน Easycard เลยฮะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้เช่นเคยเลย ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย